หลวงพ่อเจ้าคะ ตลอดการสนทนาที่ผ่านมา ดิฉันได้เข้าใจในหลักปรมัตถธรรมอันลึกซึ้งแล้ว แต่บัดนี้ดิฉันมีความปรารถนาที่จะเข้าใจในข้อวัดปฏิบัติ อันเป็นรูปธรรมให้มากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะข้อปฏิบัติที่เรียกว่า ธุดงควัตรซึ่งเป็นข้อปฏิบัติที่เข้มงวดเป็นพิเศษ ดิฉันอยากจะเรียนถามว่า เหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงอนุญาตให้มีข้อปฏิบัติเช่นนี้อยู่ ทั้งที่ดูเหมือนจะเป็นการทำให้ตนเองลำบากโดยใช่เหตุ และคุณประโยชน์อันแท้จริงของธุดงควัตรเหล่านี้คืออะไรกันแน่เจ้าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากโยมวาสนา เพราะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับหนทางแห่งการขัดเกลากิเลสโดยตรง ธุดงควัตรสิบสามข้อนั้น เปรียบเสมือนเครื่องมือหรือยาขนานเอกสำหรับผู้ที่ต้องการจะกำจัดกิเลสอย่างรวดเร็วและจริงจัง แม้จะดูเหมือนลำบาก แต่ก็ให้ผลอันยิ่งใหญ่ไพศาล โยมอยากจะทราบถึงคุณประโยชน์ของข้อใดเป็นพิเศษหรือไม่
ดิฉันอยากจะขอเริ่มต้นจากข้อที่เกี่ยวกับการนุ่งห่มก่อนเจ้าค่ะ คือข้อที่ว่าด้วยการถือผ้าบังสกุลเป็นวัตร เหตุใดพระผู้ปฏิบัติดีบางท่าน จึงเลือกที่จะใช้เฉพาะผ้าที่เก็บมาจากกองขยะ หรือผ้าห่อศพเท่านั้น ทั้งที่การรับผ้าจีวรที่ชาวบ้านนำมาถวายด้วยศรัทธานั้น ก็เป็นสิ่งที่ทรงอนุญาตและสะดวกสบายกว่ามาก การกระทำเช่นนี้มีคุณประโยชน์อย่างไรเจ้าคะ
อาตมาขอถามโยมสักข้อหนึ่งเถอะ หากมีทหารผู้หนึ่งต้องออกไปรบในสมรภูมิที่อันตรายอย่างยิ่ง การที่เขาเตรียมพร้อมด้วยเกราะและอาวุธที่ดีที่สุด มีความระมัดระวังตัวอยู่เสมอ และไม่ประมาทในข้าศึกแม้เพียงเล็กน้อย การกระทำเช่นนี้เป็นการทำให้ตนเองลำบากเกินความจำเป็นหรือไม่
หาไม่เลยเจ้าค่ะ นั่นคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของยอดนักรบ การเตรียมพร้อมและความไม่ประมาท คือหนทางสู่ความปลอดภัยและชัยชนะ
ถูกต้องแล้วโยม ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ก็คือนักรบผู้ต่อสู้กับกองทัพกิเลสมารนั่นเอง การถือผ้าบังสกุลเป็นวัตรนั้น มีคุณประโยชน์มากมาย เปรียบเสมือนการสวมเกราะชั้นเลิศของนักรบ ประการแรก การปฏิบัติตามเยี่ยงอย่างพระอริยเจ้าในอดีต ย่อมทำให้เกิดความมั่นคงในการปฏิบัติ ประการที่สองทำให้เป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในอริยวงศ์คือความสันโดษ ยินดีในปัจจัยตามมีตามได้ ประการที่สามทำให้เป็นผู้มีอิสระ ไม่ต้องขึ้นอยู่กับผู้อื่น ไม่ต้องคอยเอาใจทายกทายิกา เพื่อหวังจะได้ผ้าจีวรที่ดี ประการที่สี่เป็นการป้องกันอันตรายจากโจรผู้ร้าย ที่อาจจะมาปล้นชิงผ้าจีวรที่มีราคาแพง ประการที่ห้าทำให้เกิดความโลภอยากได้ผ้าที่สวยงามประณีต ประการที่หก ไม่ต้องสะสมผ้าไว้เกินความจำเป็น ประการที่เจ็ด เป็นการตัดความกังวลในการดูแลรักษาผ้าที่มีราคาแพง ประการที่แปดทำให้เป็นผู้เลี้ยงง่ายไม่เป็นภาระแก่ผู้อื่น และประการที่เก้าเป็นการกระทำที่สอดคล้องกับความเป็นสมณะ คือผู้สงบเสงี่ยมมักน้อย และประการสุดท้ายที่สำคัญที่สุด การพิจารณาผ้าบังสกุลที่เคยเป็นของน่ารังเกียจมาก่อน ย่อมเป็นอุบายอันแยบคายที่ทำให้เกิดความสังเวชสลดใจ เห็นความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความเป็นอนัตตาของร่างกายและสังขารทั้งปวงได้อย่างชัดเจน โยมจะเห็นได้ว่า การกระทำที่ดูเหมือนลำบากนี้ แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยคุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในการขัดเกลากิเลส และเจริญปัญญาทั้งสิ้น ดุจดังเกราะของนักรบ ที่แม้จะหนัก แต่ก็ช่วยป้องกันอันตราย และนำไปสู่ชัยชนะได้ในที่สุด
สาธุเจ้าค่ะหลวงพ่อ เป็นการอธิบายที่ทำให้ดิฉันเห็นคุณค่าอันลึกซึ้ง ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อปฏิบัติที่ดูเหมือนจะลำบากได้อย่างชัดเจน บัดนี้ดิฉันเข้าใจแล้วว่า ทุกข้อวัตรในพระพุทธศาสนา ล้วนเป็นไปเพื่อการขัดเกลากิเลสทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่ทรงบัญญัติไว้โดยไร้ประโยชน์เลย